สบายดีเพื่อนๆมื่อวานนี้ค่อยเอาต้นไม้มาฝากเนาะค่อยมาอันนะ่ะตลาดอ่โฮมดีโป้เด้อพวกเจ้าเด้อเขาเจ้าขายต้นไม้กันเต็มเบิดนี่ยเลยตลาดโฮมดีโป้นี่โฮมดีโป้เขาขายต้นไม้นี่ยเลยนี่อันนี้ดอกกุหลาบเขาเจ้าขายเขมามาเมื่อนี้เกิดมันอยากฝนตกหน่อยหนึ่งแต่ว่าเป็นมื่อที่ค่อยพักเนาะพวกเจ้าเนาะ ข่อยพักการเขาก็เลยมาเลาะมือนี้เพราะว่าคันมืออากาศฝนก็บ่วมนวยได้พวกเจ้าเวลาข่อยอันเวลาข่อยอันพักการนะนะฝนก็สมมตตกนี่งดอกกุหลาบพวกเจ้าดอกไงคักนะงามเขาจะเอาต้นไม้ไปปลูกอยู่บ้านข่อยหักต้นไม้บกกระจายแล้วเพื<ๆ>่อนๆจข่อยหักมาอีกมือนี้จะมาเอาอีกคือเก่าอันน่ะ่อยอันข่อยอสิมาซื้อต้นอันนี้เพื่อนๆ งามเลยพวกเจ้าเด้อต้นอันนี้ข่อยมีละดอกอันนี้นี่นี่ดูเฮือนข่อยนะ่อยปลูกแล้วแต่มันพันธุ์ใใหญ่พันธใดคือเมื่อคือเมื่อวานนี้ข่อยเข้าอันข่อยเข้าไปอันนิวยอร์กพวกเจ้าแต่ว่าข่อยบุมนี้โอกาสได้ทายเมื่อวานนี้เพราะว่าอันฝนตกแห้งเมื่อวานนี้แหละขาก็้วยยงางพได้ายพด้ายเหรอทายพวกเจ้าเบิ่งนิวยอร์กนี่คือข่อยมาซื้อต้นอันนี้พวกเจ้านี่เด้ เาจะเอาต้นนี้ไปปลูกนี่ต้นอันนี้เขาเอิ้นว่าอันนามต้น Japanese Maple นะพวกเจ้าต้นอันนี้คือต้นของ Japanese ครเจ้าขายราคาแพงนะต้นเขาเอาต้นยิ่งใหญ่แดมันก็ต้นประมาณเป็นสองร้อยสองร้อยสามร้อยเหรียญต้นหนึ่งขั้นต้นน้อยเพิ่นก็สิลลประมาณอยู่ร้อยดอนหรือห้าสิบปลายดอนขั้นต้นน้อยๆแค้ๆวกเจ้าคือต้นอ่าต้นเด้อ ที่ตลาดอื่นหันเขาสิขายแพงกว่าน,นี้ตลาดอื่นหันต้นน,นี้สิมีลรประมาณอยู่รลอยไปแต่ต้นนี้ข่อยมานี่นี่ราคาเพิ่นห้าสิบสี่ดอนเก้าสิบแปดเซนคือต้นซ้ำนี่ข่อยอันนะ่ะคิดพิดข่อยออเดอร์ออนไลน์นะพวกเจ้าข่อยออเดอร์มาต้นหนึ่งเนาะมีแต่งาเดียวสี่สิบสามเหรียญข่อยมาเบิงตลาดนี่ถือก่อนแต่ว่าต้นที่ว่าเพิ่นสูงขึ้นแดหลายเลยก็เพิ่นกะราคาเพิ่นกะสิแตกต่างกันไปเนาะ แต่ว่า่อยซื้อ่อยมาซื้อมันใชเป็นต้นสีเพอร์โปตลอดการต้นอันนี้พวกเจ้าเนี่เด็กบางต้นมันใชเป็นต้นสีออร์เลนขนาดแบบแจ๊ดๆขนาดซึ่งนางสิบุมมีมากมีอย่างเด้อแต่เป็นต้นซื้อๆเนี่เด็กเขาเอื่นว่าจับเป็นสเมโปเป็นต้นของอขนาต้นจับเป็นสเนาะพวกเจ้าเธอบมาทางนี้ก็คือต้นนะต้นมะเขือต้นอื่นอะไรล่ะคือต้นมะเขือพวกเจ้าไปแถวากับมะเขืออันนี้ อยเอาไปแล้วสองต้นมักแชรรี่กับบอกแค่อยู่บ้านคอยฟิโอ้โหสิเกิดบอแต่ว่าเขาก็ลองเบิงน่อยเลยดิซึ้นมักแค่ออกไปสิออกนั่นแหละเขาเจ้าคายกันนาตอนนั้นคอยซื้อหันเพราะท่านได้ออกนั่นหันทุกสิบแปดเหรียญอันนี้คอยผมพึ่งว่าเขาขายเท่าไหร่เนี่ยก็ติดราคานี้คือซีเมนเขาเข่าไ่าทางในคนี่บอกโอ้่าตัวนี้แต่ถือก่อนเห็นบอกวขาเจ้าอยู่ตลาดนี่ถือก่อนตัวนี้แต่ราคา ห่สิบสี่เหรียญเท่ากันคือว่าถือต้นแักใหญ่แบบนี้นี่มีกับนมี Japanese Maple นี่ได้พวกเจ้าเวลานางออกอนันยอดออกมาละลายนางิิเป็นใบแบบสนี่นี่นางจะเป็นใบแบบนี้ซึ่งสิง,งามตลอดค่อยมากสุดใจ Japanese Maple อ,อันนี้ต้นหนากันนะ แครนเบอร์รี่นี่เด้ออกหมากแล้วพวกเจ้าต้นแครนเบอร์รี่อันนี้นะหมากแครนเบอร์รี่นี่นะออกหมากละแครนเบอร์รี่แครนเบอร์รี่หมากมากนนนะันใหญ่ให่นึงแครนเบอร์รี่แล้วก็หมากเชอร์รี่จีบอนันเกิดมาก็เป็นสวนอยู่พี่เนี่ต้นนี้คเขาขายกันนี่เด้ก็ซื้อบ้านทางมักหน้าอยู่เงือนไข่เนี่ ปลูกไว้ขอกะมีอินทวาอินทวาอันอันบ้านเฮาขอก็เอาไปปลูกแล้วเด้อพวกเจ้าเด็กอันอน่ะทั้งในของโฮมพิพ่อเข้าไปคุณทั้งในอีกกับบกอกละลายยางพระเจ้าขายพวกเจ้าต้องขอกไปหัวฝฟากนั่นหนึ่งซึ่งต้นไม้ถั่วไักกระหลาำต้นอันนี้กือดอ,อ่ะนะ ลาดสีบส่บมีอย่างหลายมันนีเอาอนคิปต้นไม้มาฝากเราพวกเจ้าเนะมึเด็กเกษตเบึงอินทวานอินทวลาบ้านเฮาหันมึงชอบอีกไหมตลาดนี่มันมีอินทเวลา,า,าบ้านเฮาโดยพวกเจ้าด้นี่คือต้นอันนี้เพอเอาไปปลูกคือต้นนั้นที่ปลูกหลังบ้านก็ง,งามพวกเจ้าคนก็จะกับปลูกเอหนาบ้าน ตัวนี้ก็นหมดเลยอันนี้เขาก็ไปปลูกคือกันเมื่อวานนี้เขาก็ซื้อต้นยีจีนห่านจีนมาเมื่อไหร่เราไปซื้ออัปเดตพวกเจ้าเบิร์มดึกเกิดแต่ว่าต้นอันสีทีอันนั่นอันน,นี้แหละเขาก็ซื้อมาเนาะพวกเจ้าต้นของเอเชียเขาต้นเลกาเขาจะกำลังปลูกกันต้นแบบสื่ มักซื้อตะปูปกก็มีรถแล้วต้นแบบสิที่ดินก็เจ้าพวกเจ้าเลี้ยนกันไปคนเถอะขบไปไหนมันแหงหลายกขยิวอ้อมแผลงดิขยังไม่ได้เข้าไปไหนหัวค่อยขึ้นเข่าไปแล้วก็ยังไม่ได้เข้าไปดิงามขันี่ ดอกกุหลาบขายอยู่ประมาณต้นหนึ่งส4ดอนแี่4ดอน98เซนดอกกุหลาบโอเคยี่พวกเจ้าขายถืออยู่ค่อยๆเอาต้นหนึ่งอยู่ไปปลูกลังบ้านถ้ขใครอยากได้สีขาวอันนี้โบได้สีขาวอันนี้เป็นสีแดงจะออกมาเป็นสีแดงแบบสิก้ยใครอ,อยากได้สีขาว ข่อยสิก่อข่อยังอยากได้สีขาวสาเหตุว่าข่อยสิเอาไว้ไปปลูกเวลาปร่ปงม้า่อยสิเอาบูซาหัขนน่ะพวกเจ้าแต่มันซอกยากกุหลาบสีขาวโอ้ข่อยเห็นอยู่พี่เบิง่งนี่ดิกุหลาบสีขาวตัวนี้ขาวบ่หรือบัวบัววะโรสซ่าต้นหนึ่งซาซีจ้ะมันซอกยากมันขาวมันมีแค่น,นี้พวกเจ้านี่ กายนั่นสิออกเป็นสีสีแดงเบิดอตกคือกันเด็กดอกสีขาวนั้นมันหายากพวกเจ้าแต่นนี้ยังบขาวแท้สิกลายเป็นออกพิ้งพิงหน่อยหนึ่งคนะเขาากได้แบบขาวๆแล้วเขาปลูกไว้เวลาทาจิบูซ่าค่ะนะจะมีขาวพวกเจ้าวะ <Okay. S 2> ขาวตะมีสีพิ้งออกพิ่งหน่อยหนึ่งเป็นพิ้งหน่อยหนึ่งค่ะ okay. ประมาณนี้ แค่ออกพิ้งหน่อยนึ่งไม่ได้ออกขาวร้อยเปอร์เซ็นต์นัน,นะนนนะเป็นพิ้งหน่อยนึ่นงกินเขาจะมาช้อปปิ้งคือกันเขาจะได้สีขาวโดยเฉพาะแบบขาวแค่แค่ในตะว่าส่วนมากแต่พิเตรพิ้งต้นหนึ่งเสาเสาสี่เหลี่ยม วเขคจะเอาวะต้นหนึ่งเอาซีพ้่บาเอาซีแดงมาปลูกก่อนบ่อันนี้คือดินพระเจ้ามาฮอดผีดอาพวกเจ้าเ้ยดินแล้วก็เถิดมาฮอรผกต้นไม้ยูคนอีกก็มีแล้วถคจะไวสาย ต้นไม้ดอกไม้อยู่เพิ่นหลายดอกดาวเรืองโอ้นี่ดิดอกดาวเรืองพุ่งเจ้าเอาต้นนึงก่อนดอกดาวเรืองน,นันนี่เขาปลูกแล้วยาวหน้าบ้านขอ่ขอยเขอ่อยยังได้ไปเพิ่มอ,อีกทีนายคักเนี่นี่ดอกดาวเรืองเถิะมาทั้งพี่ ต้นหมากอันอยางต้นมักเทสหอมป้อมกับนี้เขาจะปลูกแล้วหอมป้อมอน,น,ปปนี่เลยคันเ้าอยากได้เบี้ยงไปปลูกรดในเด็กเ้าจะปลูกว่าให้เรียบร้อยแล้วก็เอาเบี้ยไปเขาก็ไปซ้ำใส่โหลดเขาก็ได้กินไว้วสิซะ สารนี่ต้นมะเพือพวกเจ้าใอรลืมอัปเดตพวกเจ้าเบิ่งต้นมะเขือโอเคถ้าซื้อไปแล้วเฮาก็ไปปลูกไปซ้ำโลดคือต้นมะเกล็นต้นมะเพือถ้าเจ้าขายเป็นเป็นมังซี่เลยเราไปซ้ำใส่เฮาสิปลูกอยู่บ้านเฮากันเดี๋ยวหอมป้อมอยู่ในแห่งงามพวกเจ้าดิเดดหอมป้อมอ้นี่กับมกเพชรสีเหลืองดิ เพชรเหลืองพริกหวานนะนะพวกเจ้านี่งามคลักทางนี้กับพริกคือกันอีกเลยนี่แต่ต้นมะพริกต้นผักกาดดีกว่าทางนี้นี่ดิพริกผักกาดผักสลัดกัม อันนี้ต้นมะกึศพกเจ้าต้นมะกึศต้นมะกึศพามเกนพอกเจ้าไหนเด้มอมะกึศเขียวมะกึศอย่างน,นแหละนี่นีมะึบเหลืองเถอะทางนี้เีก็เป็นต้นมะเลลนเงีงสบายย่พวกเจ้าเขาเจ้าขายนี่ไหมซื้อไปไปปลูกรถก็ต้องเอาเบี้ยมันมานะ่ก็ต้องอันอันวานนี่อย่างเงี้ยเอาเป็นต้นไปปลูกค่อยมากมาซื้อเป็นต้นสิเราไปปลูกรถได้กินไฟ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะขอบใจทุกเม้นทุกกำลังใจวิธด,ดีมีแหงบ๊ายบาย